สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมคิดเงินร้านกาแฟนะครับ โปรแกรมที่จะมาแนะนำในวันนี้ชื่อว่าโปรแกรม JTW Coffee นะครับ โปรแกรม JTW Coffee เป็นโปรแกรมบริหารจัดการร้านกาแฟนะครับ เหมาะสำหรับร้านกาแฟขนาดเล็กและก็ขนาดกลางนะครับ โดยคุณสมบัติหลักๆของโปรแกรมนะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการจัดการงานขายนะครับ ช่วยลดความผิดพลาดต่างๆของการทำงาน รองรับการขายแบบเงินสดแล้วก็เครดิตนะครับ มีระบบในการจัดการพักบิล การเลือกโต๊ะ การพิมพ์ไปที่เครื่องชงนะครับ รวมไปถึงรองรับการผูกสูตรนะครับ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการจัดการวัตถุดิบทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่ารายการวัตถุดิบของเราณปัจจุบันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ มีการใช้ไปเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งยังมีระบบที่ใช้ในการจัดการหลังร้าน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหมวดกาแฟ เพิ่มรายการกาแฟ เพิ่มรายการพิเศษอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการจัดการในเรื่องของรายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายงานสิ้นวัน รายงานการขายตามรายการ รายงานการขายตามช่วงเวลานะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆของโปรแกรมนะครับ และนี่ก็คืออคุณสมบัติหลักๆของโปรแกรมคิดเงินร้านกาแฟ JTW Coffee นะครับ